มาสะดุ้งค่ะ มายกยอ ว่าสิได้ปลาบ่ค่ะทุกคนมาลุ้นซอยกันเด้อค่ะ ถืกบ่ล่ะ มีบ่ มาเงียบแท้
เงียบแท้
ยกขึ้นมึงดู โซ่โซ่ เอา คือเสียงบ่อน
กำหน่อยตัวนึง
<laughs>
กำ ท่านไงเอาดอกตะกาม
หืม เลยปล่อยก่อนติ
เออตัวน้อยปล่อยท่านไงก่อน
เอาปล่อยทำพันธุ์ จ้ะปล่อยทำพันธุ์ คือเสียงปลาบ่อนแม่นบ่ คันมันถือมันก็สิเต้นตัว ลงเด้งลงเด้งล่ะ อืม โอ้ย ลงอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง หาอยู่หากิน ตามภาษาชาวไร่ชาวนา ชาวชนบทค่ะทุกคน ตึกสะดุ้งยกยอ พูนด่างหนึ่งเพิ่นก็อยู่ไกลๆ ถืกบ่ด่างนั่นนะ ถืกบ่ได้บ่ด่างนั่น บ่ได้ยินซ้ำ ยกโซ่ยกโซ่ ยกโซ่หน่อย รุ่นดังนี่ว่าสิได้บ่ รุ่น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 ซอยกันค่ะทุกคน อู้สะดุ้งด่างใหญ่เป็นตะถืกดีเนาะ โอ้เหลี่ยมตาเห็น บ่ได้เอาลมมาพร้อม มีบ่ คือสินักป่าเนาะ <laughs> เอาลงแล้ว คันเอาลงสิแสดงว่าบ่ถืกปลาค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็บ่ถืกอีกแล้ว เอา ยกขึ้นแล้วคือบ่เห็นเอาขึ้นบาด แสดงว่าบ่ถืกแล้วเอาลง ปลาบ่เข้าสะดุ้ง ก็เลยเอาตั้งลงคือเก่า พู้นด่างพู้นเพิ่นถืกแล้วติ รุ่นรุ่นด่างพู้นค่ะพี่น้องเนี่ย บ่ได้เอาลงอีกแล้ว อืม มีบ่ล่ะพ่อใหญ่ สิดเบิ่งดู คือแม่นว่ามีแต่ป่าตองบ่ รุ่นด่างนั่นว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิเอาได้เพิ่นมีปลาบ่ กำลัง โอ้ย บ่มีหยัง มีบ่ <laughs> พี่น้องมีแต่ป่าตอง ดำปึ๊ดเต็มสะดุ้งเลยค่ะทุกคน <laughs> ตาเขาก็งามงามค่ะพี่น้องจ้ะ เป็นเขาใหญ่บ่ทันได้ถอกบ่ทันได้ ออกลูก ข้าวก็สวยงามมากๆเลย ค่ะพี่น้องเอ๋ย มีข้าว มีปลาอ้อยติดกัน ได้รับทั้งสองอย่างเลยค่ะ ไปข้างนี้ก็สิเป็นสะดุ้ง ค่ะพี่น้องรุ่นดังนี่น้ำกัด คุณยายกำลังยก มีบ่ ในน้ำก็ต้องมีปลาแต่ว่าบ่ทันได้ถึงเวลาปลาติด ยังไม่ถึงเวลาปลาจะติด ยกยอของเรา <laughs> โอ้ บ่ได้ ถ้าเอาลงสิคือบ่ได้ค่ะทุกคน คุณยายเพิ่นสิได้บ่สะดุ้ง ยกยอน้อย สะดุ้งน้อย ถืกบ่ล่ะยาย โอ้ เอาลงอีกแล้วบ่ได้ <laughs> ยกขึ้นอีก ยกดูๆบ่อยๆลองเบิ่ง ยายเพิ่นสิถืกบ่ เดี๋ยวรอลุ้น คันถืกเพิ่นก็สิย่างไปตักเอา บ่ถืกก็ปล่อยสะดุ้งลง ไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลยค่ะ มาลุ้นซอยกันว่าด่างนี่สิได้บ่ เอ้อ คือด่างยาวจั่งซี้ล่ะ คันด่างยาวๆจั่งซี้คือปลาสิถูกดีเนาะ ลุ้นๆค่ะ ทุกคนลุ้นซอยกันค่ะ มันจะมีไหม
ปลามันผ่าน้ำไม่ได้บุ เพราะว่าน้ำแกงนี่
ไปเหลี่ยมตาเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ ตรงบ่ตรงบุ สิตรงอยู่ดอกค่ะ ขึ้นลองเบิ่งดูมีปลาบ่ หาอยู่หากินก็ลำบากแท้เด้ค่ะ
ลงตัวน้ำมัน เรื่อยๆนะ
เวลาบ่ถืกก็บ่ถืกบ่ถืก คันเวลาถืกก็เอาจนบ่หวาดบ่ไหว ค่ะพี่น้อง
เนี่ยมัน
โอ้ย บ่มีบ่มี เอาขึ้นโลดมันบ่มีแล้ว ทางพู้นเพิ่นก็ยก ยกเอา ยกเอาค่ะ ทางพู้น บ่ถืกแต่เพิ่นก็ยก ยกดูเท่าใดแฮ่งได้ละว่าก็สิว่าล่ะติ แต่ว่ามันบ่ถืกค่ะพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง เวลาปลาถืกติดสะดุ้งแล้วก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ